เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติยากรคงแสนคำพร้อมสมาชิกในกลุ่ม จะมานำเสนองานในเรื่อง การบริหารจัดการสินค้าคงคลังของวัสดุสิ้นเปลือง กรณีศึกษาโรงงานผลิตอาหารแปรรูปนะคะ เราจะมาดูที่มาและความสำคัญกันก่อน ในอดีตพบว่าวัสดุสิ้นเปลืองบางรายการมีการขาดแคลน บางรายการมีจำนวนมากเกินความต้องการ ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนโดยรวมของสินค้าคงคลังสูงขึ้น การจัดการสินค้าคงคลังประเภทวัสดุของบริษัทกรณีศึกษา และพบว่าวัสดุสิ้นเปลืองบางรายการ เช่น ถุงมือ เกิดการขาดแคลนไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้งาน ซึ่ง
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบนโยบายการจัดการสินค้าคงคลังที่เหมาะสม ระหว่างเทคนิค อี โอ คิว กับเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โล ในการจัดการวัสดุสิ้นเปลืองของบริษัทกรณีศึกษา สอง เพื่อเสนอแนะแนวทางในการบริหารจัดการสินค้าคงคลังของวัสดุสิ้นเปลืองของบริษัทกรณีศึกษา เพื่อให้ต้นทุนในการสั่งซื้อและเก็บรักษาในองค์กรมีค่าต่ำที่สุด
กลุ่มวัสดุสิ้นเปลืองด้วยเทคนิค เอ บี ซี เป็นการคำนวณหากลุ่มวัสดุสิ้นเปลืองโดยการแบ่งกลุ่มแบบ เอ บี ซี โดยการคำนวณแต่ละรายการจำนวนวัสดุสิ้นเปลือง เพื่อหาค่าปริมาณการใช้งานและสรุปออกมาเป็นลำดับ เรียงจาก เอ ไปจนถึงลำดับที่ต่ำที่สุด ค่าใช้จ่ายในการจัดการสินค้าคงคลัง ค่าใช้จ่ายมาจากการจ่ายเงินพนักงานและค่าเอกสารค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายรักษาของวัสดุสิ้นเปลือง จากค่าเช่า ค่าซ่อมแซมในปี สองห้าหกหนึ่ง เพื่อหาปริมาณการใช้จ่ายในการสั่งซื้อและค่ารักษาเทปซีลกันความร้อน
เทคนิค อี โอ คิว เพื่อหาการคำนวณปริมาณการสั่งซื้อวัสดุสิ้นเปลืองในแต่ละครั้ง ในปริมาณหรือจำนวนที่ทำให้ค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด เพื่อลดต้นทุนต่อหน่วยสินค้าลง ทั้งจากต้นทุนการซื้อ การขนส่ง การจัดเก็บ และอื่น ๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายรวมนั้นเกิดจากค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บในการสั่งซื้อ สูตรในการคำนวณ อี โอ คิว คือ สอง ดี สอง ดี เอส เอช อี โอ คิว เท่ากับจำนวนการสั่งซื้อที่ประหยัด ดี ปริมาณความต้องการสินค้าทั้งปี เอส ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อแต่ละครั้ง เอช เอช ต้นทุนในการจัดเก็บรักษาต่อหน่วยของทั้งปี ประโยชน์ที่ได้จากการอ่าน ช่วยในเรื่องของการควบคุมดูแล ตรวจสอบระดับสินค้า เพื่อหาเทคนิควิธีการทำการสั่งซื้อที่เหมาะสมกับความต้องการ และไม่ให้เกิดต้นทุนที่สูงและเพียงพอต่อพื้นที่ในการจัดเก็บ
เท่ากับ สิบ สี่พันหกร้อยสามสิบ คูณด้วยในวงเล็บ สิบสองจุดแปดศูนย์ บวกกับ สี่พันหกร้อยสามสิบ ส่วน สิบสอง ส่วน ขออภัยค่ะ สี่พันหกร้อยสามสิบ ส่วน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง สอง คูณด้วย สองจุดเก้าศูนย์แปดหก บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ส่วน สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เท่ากับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดสิบหก บาท ขั้นตอนที่สอง กำหนดช่วงตัวเลขสุ่มของปริมาณการใช้เทปซีลกันความร้อนดังตารางที่หก ผลรวมที่ออกมาจำนวนครั้งจะเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า และความน่าจะเป็นเท่ากับ หนึ่ง ขั้นตอนที่สาม จำลองสถานการณ์การสั่งซื้อด้วยเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลดังได้ในรูปที่สอง จะสรุปได้ว่าต้นทุนในการสั่งซื้อจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า บาท ต้นทุนในการเก็บรักษาจะอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบสองจุดยี่สิบห้า บาท ต้นทุนราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบหกจุดหกสิบเจ็ด บาท ส่วนต้นทุนรวมจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้า
การสั่งซื้อที่เหมาะสม ในการสั่งซื้อถุงมือไนไตรล์ เอ็ม สีฟ้า โดยทำการสั่งซื้อครั้งละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คู่ และทำการสั่งซื้อใหม่ ปริมาณถุงมือไนไตรล์ เอ็ม สีฟ้าลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คู่
สรุปผลการวิจัย การประยุกต์ใช้กับวัสดุสิ้นเปลืองรายการอื่น ๆ ของบริษัทกรณีศึกษา ผู้ที่รับผิดชอบสามารถใช้ดำเนินการโดยตรวจสอบสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนของระดับความต้องการวัตถุสิ้นเปลืองรายการต่าง ๆ หากพบว่าวัตถุสิ้นเปลืองรายการใดที่มีความต้องการใช้งานไม่คงที่ ควรนำเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โล มาประยุกต์ใช้ในการคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม และจุดสั่งซื้อใหม่ หากพบว่าความต้องการของวัสดุสิ้นเปลืองรายการใดที่มีค่าคงที่ ก็สามารถนำเทคนิค อี โอ คิว เข้ามาประยุกต์ใช้งานได้ ซึ่งจะช่วยให้บริษัทกรณีศึกษาสามารถบริหารจัดการวัสดุสิ้นเปลืองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีของ Peterson Silver Loop ปริมาณความต้องการของสินค้ามีค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน และการคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม และจุดสั่งซื้อใหม่ สอง การบริหารจัดการสั่งซื้อเทปซีลกันความร้อนและถุงมือไนไตรล์เอ็มสีฟ้า จะต้องมีทุนโดยรวมในการบริหารจัดการเท่าใด โดยมีการใช้เทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โล และการบริหารจัดการสั่งซื้อโดยใช้เทคนิค อี โอ คิว เข้ามาประยุกต์ เพื่อช่วยให้บริษัทกรณีศึกษาสามารถบริหารจัดการวัสดุสิ้นเปลืองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม การใช้เทคนิค เอ บี ซี Analysis เข้ามาร่วมในการจัดกลุ่มวัสดุสิ้นเปลือง
เทคนิค อี โอ คิว เพื่อหาการคำนวณปริมาณการสั่งซื้อวัสดุสิ้นเปลืองในแต่ละครั้ง ในปริมาณหรือจำนวนที่ทำให้ค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด เพื่อลดต้นทุนต่อหน่วยสินค้าลง ทั้งจากต้นทุนการซื้อ การขนส่ง การจัดเก็บ และอื่น ๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายรวมนั้นเกิดจากค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บในการสั่งซื้อ สูตรในการคำนวณ อี โอ คิว คือ สอง ดี สอง ดี เอส เอช อี โอ คิว เท่ากับจำนวนการสั่งซื้อที่ประหยัด ดี ปริมาณความต้องการสินค้าทั้งปี เอส ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อแต่ละครั้ง เอช เอช ต้นทุนในการจัดเก็บรักษาต่อหน่วยของทั้งปี ประโยชน์ที่ได้จากการอ่าน ช่วยในเรื่องของการควบคุมดูแล ตรวจสอบระดับสินค้า เพื่อหาเทคนิควิธีการทำการสั่งซื้อที่เหมาะสมกับความต้องการ และไม่ให้เกิดต้นทุนที่สูงและเพียงพอต่อพื้นที่ในการจัดเก็บ
สิ่งที่ได้จากการอ่าน ข้อที่ หนึ่ง การศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีของ Pearson Silver Rule ปริมาณความต้องการของสินค้า มีค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนและการคำนวณปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมและจุดสั่งซื้อใหม่ สอง การบริหาร จัดการสั่งซื้อเทปซีลกันความร้อนและถุงมือไนโตรสีฟ้า จะต้องมีต้นทุนโดยรวมในการบริหารจัดการเท่าใด โดยใช้เทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โล และบริหารจัดการสั่งซื้อโดยเทคนิค อี โอ คิว เข้ามาประยุกต์ ซึ่งช่วยให้บริษัทกรณีศึกษา สามารถบริหารจัดการวัสดุสิ้นเปลืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ใช้เทคนิค เอ บี ซี เข้ามาร่วมในการจัดกลุ่มวัสดุสิ้นเปลือง สี่ การจัดการบริหารสินค้าคงคลังในเรื่องการควบคุมดูแล ตรวจสอบระดับสินค้า เพื่อหาเทคนิควิธีการทำการสั่งซื้อสินค้าที่เหมาะสมกับความต้องการ และไม่ให้เกิดต้นทุนที่สูง และเพียงพอต่อพื้นที่ในการจัดเก็บ ห้า ได้รู้เรื่องการคำนวณหาวัสดุสิ้นเปลืองโดยใช้ อี โอ คิว ได้รู้จักการเปรียบเทียบผลลัพธ์ระหว่าง อี โอ คิว และมอนติคาร์โล ว่ามีข้อแตกต่างอย่างไร สี่ เทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลน้อยกว่าต้นทุนรวมจากเทคนิค อี โอ คิว ดังนั้นเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลจึงเหมาะสมในการนำมาคำนวณในการหาปริมาณคำสั่งซื้อที่เหมาะสมมากกว่า อี โอ คิว ห้า เป็นการคำนวณกลุ่มวัสดุสิ้นเปลือง โดยแบ่งกลุ่ม เอ บี ซี และคำนวณแต่ละจำนวนรายการของวัสดุสิ้นเปลือง เพื่อไปหาปริมาตรการใช้งานและสรุปออกมาเป็น เอ ตามลำดับ แปด การเปรียบเทียบการจัดการสินค้าคงคลังระหว่าง อี โอ คิว กับเทคนิคมอนติคาร์โล ปัญหาวัสดุสิ้นเปลืองเพื่อให้มีต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้าและเก็บรักษา เก้า ความสำคัญของการบริหารจัดการสินค้าคงคลังของวัสดุสิ้นเปลือง กรณีศึกษาโรงงานผลิตอาหารแปรรูป คลังสินค้าต้องการความหลากหลายในการประยุกต์ใช้เทคนิคเพื่อหาปริมาณการสั่งซื้อใหม่ ภายใต้ความต้องการที่ไม่แน่นอน คลังสินค้าต้องการหาแนวทางในการจัดการวัสดุที่ไม่สิ้นเปลือง เพื่อที่จะไม่มีต้นทุนให้กับบริษัท ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเทคนิคการจำลองสถานการณ์แบบมอนติคาร์โลได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายและถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูป
สิ่งที่ได้จากการอ่าน ได้เข้าใจวิธีการคำนวณเกี่ยวกับวัสดุสิ้นเปลือง และการคำนวณหาค่าใช้จ่ายและการสั่งซื้อ
สรุปนะคะ การเปรียบเทียบการจัดการคลังสินค้าคงคลังระหว่าง อี โอ คิว กับเทคนิค มอนเตคาร์โลนะคะ ปัญหาสินค้าวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ เพื่อให้มีต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้าและเก็บรักษานะคะ จากการเปรียบเทียบสรุปได้ว่าเทปซีลกันความร้อนมีต้นทุนรวมจากเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลน้อยกว่าต้นทุนรวมจากเทคนิค อี โอ คิว นะคะ ดังนั้นเทคนิคแบบมอนติคาร์โลนะคะ จึงเหมาะสมกว่าในการคำนวณการสั่งซื้อ ในปริมาณการสั่งซื้อนะคะ ในแต่ละครั้ง
จากที่ดิฉันได้ทำความเข้าใจและวิเคราะห์นะคะ คลังสินค้าต้องการความหลากหลายในการประยุกต์ใช้เทคนิค เพื่อหาปริมาณการสั่งซื้อใหม่ภายใต้ความต้องการที่ไม่แน่นอน สอง คลังต้องการหาแนวทางในการจัดหาวัสดุที่ไม่สิ้นเปลือง เพื่อที่จะไม่เสียต้นทุนให้กับบริษัทที่เรากำลังดำเนินงานอยู่นะคะ เพื่อจะวิเคราะห์ต้นทุนและกำหนดได้ถูกต้องค่ะ ดังนั้นได้เห็นว่าเทคนิคการจำลองสถานการณ์แบบมอนติคาร์โลได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายและถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปนะคะ และจากผู้วิจัยจึงได้นำบทวิเคราะห์แบบ เอ บี ซี มาประยุกต์ใช้เพื่อทำการจัดหากลุ่มสิ้นเปลือง มาเปรียบเทียบกับเทคนิค อี โอ คิว ค่ะ
หนึ่ง จึงสรุปได้ว่าต้นทุนรวมของเทปซีลกันความร้อนมีความมีการแจกแจงแบบปกติ เปรียบเทียบผลลัพธ์ของเทคนิคแบบ อี โอ คิว กับเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โล จะสรุปได้ว่าเทปซีลกันความร้อนมีต้นทุนรวมจากเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลน้อยกว่าต้นทุนรวมจากเทคนิค อี โอ คิว ดังนั้นเทคนิคการจำลองแบบมอนติคาร์โลจึงเหมาะสมในการนำมาใช้คำนวณหาปริมาณคำสั่งซื้อที่เหมาะสมของบริษัทมากกว่าแบบ อี โอ คิว